สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะยิ้มจะพาคุณผู้ชมค่ะมาชมบ้านทาวน์โฮมค่ะที่โครงการเมืองประชารามอินทราค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะอยู่ในแหล่งชุมชนเลยค่ะสามารถเดินทางเข้าออกได้หลายช่องทางนะคะและยังอยู่ใกล้กับทางด่วนจตุโชติด้วยแต่สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่อยากเดินทางนะคะโดยรถสาธารณะค่ะด้านหน้าโครงการเนี่ยเขาก็มีทั้งวินมอเตอร์ไซค์วินรถตู้และก็วินแท็กซี่คอยให้บริการด้วยค่ะด้านนอกโครงการนะคะอยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นร้านขายของชำร้านสะดวกซื้อตลาดมารวยตลาดหทัยมิตรค่ะและยังอยู่ใกล้สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์โลตัสแมคโครเลียบคลองสองค่ะเรียกว่าสะดวกสบายอยู่ในแหล่งชุมชนแบบนี้นะคะภายในบริเวณโครงการค่ะก็มีความร่มรื่นน่าอยู่มากค่ะมีสวนส่วนกลางนะคะและก็สวนออกกำลังกายให้กับลูกบ้านได้ใช้บริการกันด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าภายในตัวบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามยิ้มไปดูเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ยิ้มอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบทับหนึ่งเก้าสอง ค่ะอยู่ที่ซอย ห้าสิบเอ็ด นะคะของโครงการค่ะเป็นทาวน์โฮมสองชั้น สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งที่จอดรถค่ะขนาดพื้นที่ สิบหก ตารางวาค่ะภายในบริเวณด้านหน้าในของตัวบ้านเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะจอดรถได้หนึ่งคันนะคะเดินเข้ามาภายในตัวบ้านค่ะบ้านเนี่ยเขาจะมีการติดตั้งนะคะมุงลวดเหล็กดัดค่ะเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยอีกหนึ่งขั้นเนี่ยทั้งตัวบ้านเลยนะคะบริเวณนะคะชั้นหนึ่งค่ะเดินเข้ามาคุณจะพบกับโถงกว้างๆค่ะภายในตัวบ้านสามารถที่จะ built-in นะคะเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นห้องรับแขกก็ดีค่ะและนอกจากนั้นแล้วนะคะยังสามารถที่จะแบ่งสัดส่วนนะคะทำเป็นห้องทำงานได้ด้วยละค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะมีการต่อเติมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทั้งหลังคาแล้วก็การเทพื้นกระเบื้องนะคะและยังมีการ built-in นะคะเคาน์เตอร์ครัวค่ะไว้สำหรับทำครัวไทยเนี่ยแบบเต็มรูปแบบได้เลยมีซิงค์ล้างจานให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมก็เพิ่มเติมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะจะเป็นนะคะเตาไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นตู้เย็นนะคะพร้อมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยมาทำได้เลยบริเวณครัวไทยค่ะและสามารถที่จะทำเป็นอีกหนึ่งจุดในเรื่องของการทำเป็นพื้นที่ซักล้างค่ะ บริเวณชั้นล่างค่ะมีหนึ่งห้องน้ำนะคะมีฝักบัวสามารถอาบน้ำได้ค่ะมีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าชั้นสองจะเป็นยังไงบ้างตามยิ้มมาดูเลย ห้องนอนแรกนะคะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มีขนาดใหญ่พอสมควรค่ะ คุณผู้ชมสามารถวางเตียงนะคะ ขนาด ห้าถึงหก ฟุตได้แบบสบายๆค่ะ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์นะคะ สามารถวางได้แบบครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็น built-in หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ลอยค่ะ จะเพิ่มตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง หรือจะทำเป็นอีกหนึ่งมุมทำงานภายในห้องก็สามารถทำได้นะคะสำหรับ Master Bedroom ค่ะ เขามีประตูนะคะ เชื่อมไปยังระเบียงด้านนอกค่ะสามารถที่จะเปิดรับลมชมวิวบริเวณด้านหน้าบ้านได้ด้วยค่ะ และสำหรับห้องที่สองค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้าน ห้องนี้มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยค่ะ วางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตได้แบบสบายเช่นกันนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันค่ะ เป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะนะคะ กับการเพิ่มเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเครื่องแป้งนะ ชั้นวางทีวี หรือว่าจะเพิ่มนะคะ หนึ่งมุมทำงานอดิเรก หรือมุมทำงานของคุณได้แบบสบายเช่นกันค่ะ บริเวณชั้นสองมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ มีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียก และสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเมืองประชา รามอินทรา เริ่มต้นที่หน้าแฟชั่นไอแลนด์ ขับตรงไป ห้าจุดสี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าถนนหทัยราษฎร์ ขับต่อไปอีก หก กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากได้บ้านสวยในโครงการเมืองประชารามอินทราค่ะ คุณสามารถที่จะติดต่อสอบถามนะคะ พนักงานฝ่ายขายของเรากันได้ค่ะ ทั้งสองช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปชมกัน ยังไงอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ